ยิ่งไปกว่านั้นมันคือพระราชโองการอีกด้วย พรุ่งนี้ข้าจะประกาศเรื่องนี้ที่ศาลเจ้ามั่นใจใช่หรือไม่ เออ สบายใจได้เลย โฮสคุณไม่เป็นไรใช่ไหม นายไปเถอะ เอ๊ะ ฉันคิดว่าฉันทนไม่ไหวแล้ว เลยคิดว่าจะไปสายดัมเมแล้ว ฉันรู้ว่าแผนการของคุณไม่น่าเชื่อถือ โชคดีที่ฉันยืม สองพัน แต้มก่อนแล้ว และฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยคุณในการขอร้องระบบผู้พิพากษา ฉันจะไปแล้ว เฮ้อ แค่สิบปีเองไม่ใช่เหรอ พูดหนาง่าย ข้าได้ยินมาว่าคนจากตระกูลเจิ้งกัวทั้งหมดเกือบถูกตัดหัวเมื่อไม่นานมานี้ เจียหยางลูกชายคนที่สองหมดสติในรามประหารชีวิต และทุกคนก็ได้รับการปลดปล่อยหลังจากนั้น ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ของพวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง มันน่าจะจบแล้วเพราะจักรพรรดิหวู่สิ้นพระชนม์แล้ว ลูกชายคนที่สองของเจิ้งกัวก็เคยเป็นลูกน้องของจักรพรรดิหวู่มาก่อนไม่ใช่หรือ ฝ่าบาทมีพระราชโองการแม่ทัพแห่งเจิ้งกัวออกมารับพระราชโองการให้เร็วที่สุดซะ ท่านหัวหน้าองครักษ์เซียว ทำไมท่านถึงมาที่นี่ ข้าจะมาบอกข่าวดีกับพวกเจ้า ในเวลาเดียวกัน ฝ่าบาทโปรดลองสวมดูก่อนเจ้าค่ะ หากไม่เหมาะกับท่านก็จะเอาไปเปลี่ยนใหม่เจ้าค่ะ พวกทาสรับใช้นะคะ เรียกนายเอกว่าฝ่าบาทเนื่องจากเขาจะกลายเป็นจักรพรรดิดีๆนะคะ โชคดีที่มันไม่ใช่เฟิงกัวเซียเป่ย ฝ่าบาทหลังจากทรงสวมชุดแต่งงานแล้วท่านจะต้องประกอบราชพิธีนะเจ้าคะ อย่าก้มศีรษะลงและอย่าลืมมองไปข้างหน้านะเจ้าคะ ฝ่าบาทท่านทรงก้าวไกลเกินไปแล้วเจ้าค่ะ ถึงเวลาถวายบังคมแล้วฝ่าบาท ข้าเหนื่อยแล้ววันนี้พอแค่นี้เถอะ ข้าน้อยขอตัวลาขอรับ และโปรดฝึกฝนให้มากขึ้นก่อนวันแต่งงานจะมาถึงนะขอรับ เออ กำลังง่วงนอน การแต่งงานในสมัยโบราณมันเหนื่อยมากจริงๆ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เออ มันมืดแล้วเหรอ ตื่นแล้วหรือ ท่านกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้าเห็นเจ้าหลับอยู่หลังจากกลับมา ดังนั้นข้าจึงไม่รบกวนเจ้า ฉันไม่รู้สึกเลยแม้แต่นิด ถึงฉันจะหลับเป็นตาย ระบบก็จะเตือนฉันเอง ระบบหายไปหลายวันแล้ว ทำไมยังไม่กลับมาอีก เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะเข้าไปในคุกของระบบจริงๆ เขาจ้องมาที่ฉันเพื่ออะไรกันเนี่ย อืม เออ ท่าน ตั้งแต่ที่เขารู้ว่าฉันเสียความทรงจำ เขามักจะทำการจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวตลอดเลย และมันก็เป็นธรรมชาติมาก ดาบยาวสี่สิบเมตรในจินตนาการ ฉันความจำเสื่อมท่องไว้ ฉันกำลังความจำเสื่อม มานอนกันเถอะ มือของข้ายังไม่หายดีเลย เจ้าไม่จำเป็นต้องใช้มือของเจ้าหรอก แต่เจ้าอยากดื่มไวน์อีกครั้งหรือไม่ ผลของไวน์นั่นแรงมาก จนฉันเกือบตายบนเตียงเมื่อครั้งที่แล้ว เดี๋ยวก่อนสิ แต่ฉันเสียความทรงจำอยู่นะ ฉันจะจำไวน์นั่นได้ยังไงกัน ข้าไม่รู้ว่าไวน์ชนิดไหน ฝ่าบาทกำลังพูดถึงเรื่องอะไร แล้วเจ้าจะรู้เองหลังจากดื่มอีกครั้ง มันจะดีกว่านะถ้าไม่ดื่มมัน นั่นก็ขึ้นอยู่กับเจ้า ถ้าไม่ได้ดื่มไวน์ ถ้าหยางคงจะควบคุมสติมากกว่านี้ใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เลย จะถึงเวลาเที่ยงคืนแล้ว นี่เพิ่งจะเริ่มเองนะ แต่ว่ามันผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะ ฮึก เขาคิดว่าฉันเป็นปลาหรือไง ทอดแล้วทอดอีกทั้งหน้าทั้งหลัง ถ้าหยานไอ้สารเลว เจ้าชอบสิ่งนี้ก่อนที่เจ้าจะสูญเสียความทรงจำและชอบอยู่จนถึงรุ่งสาง ฉันชอบตรงไหนกัน ไอ้เวรนี่ นั่นมันก่อนสูญเสียความทรงจำนะ ตอนนี้ข้าจำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่ข้ากลัวว่าข้าไม่สามารถทำให้เจ้าพอใจได้ ท้ายที่สุดเจ้าเคยสงสัยบางอย่างว่าข้าทำได้หรือไม่ ดังนั้นข้าจึงอยากจะบอกเจ้าให้ชัดเจน ผู้ชายคนนี้มีความแค้นจริงๆด้วยอ่ะ วันถัดไป โฮสฉันกลับมาแล้ว ทำไมคุณถึงหน้าตาแบบนี้เหมือนกับก่อนที่ฉันจะจากไป และคุณก็ยังดูเหมือนเดิมเมื่อฉันกลับมา นายกับระบบผู้พิพากษาได้อธิบายให้ชัดเจนแล้วหรือยัง ระบบผู้พิพากษาสัญญาว่าจะช่วยเราซ่อนโลกนี้ ตราบใดที่โลกหน้าเป็นไปตามสายหลักชายตามปกติก็พอ นายสามารถติดสินบนระบบผู้พิพากษาด้วยคะแนน สองพัน แต้มได้ไหม เขาไม่ได้ถามถึงคะแนนของฉัน และบอกว่าเขาจะยกโทษให้ฉัน ถ้าฉันเต็มใจปล่อยให้เขาตรวจสอบฉัน หา หลังจากนั้นยิ่งฉันคิดถึงมันมากขึ้นเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งรู้สึกว่าฉันไม่สามารถพลาดระบบที่โง่เขลาและทำกำไรได้แบบนี้ได้ ดังนั้นก่อนที่ฉันจะกลับมา ฉันเลยบอกมันไป ถ้าให้คะแนนฉัน สองพัน แต้มได้ ก็ตรวจสอบฉันได้เลย ลองเดาดูสิ เขาตกลงจริงๆ การตรวจสอบนี่ไม่น่าจะเป็นการตรวจสอบธรรมดา คุณอาจไม่รู้ว่าในแผนกระบบของเรา งานจะถูกมอบหมายตามสติปัญญา ศาลเป็นสถานที่ซึ่งมีเพียงระบบที่มีสติปัญญาสูงที่สุดเท่านั้น ถึงสามารถไปได้ ฉันเคยคิดว่ามันมีสติปัญญาสูงกว่าฉัน คุณต้องการให้ฉันแอบรวบรวมหลักฐานรายงานไหม เมื่อถึงเวลานั้น ฉันอาจจะสามารถล้มมันลง และเข้ามาแทนที่สติปัญญาของฉันได้ ก้าวต่อไปฉันสนับสนุนนายนะ แต่นี่ไม่มากไปซะหน่อยเหรอ เขาให้คะแนนฉันสี่พันแต้มเลยนะ อย่าหักโหมจนเกินไป ทำมาเลย งั้นขอระบบที่มีสติปัญญาสูงกว่าให้ฉันหน่อยสิ น้ำเสียงของคุณต้องหลอกลวงแน่ๆ คุณคิดว่าฉันเป็นระบบระดับต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้สติปัญญากลับมาออนไลน์อีกครั้งแล้วแฮะ อย่างไรก็ตาม ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันจะออฟไลน์แล้วนะ เดี๋ยวก่อน นายจะไปจริงๆเหรอ ถ้าฉันไม่จากไป ฉันจะต้องใช้ชีวิตสุ่มสี่สุ่มห้าในโมเสสอีกครั้งนะสิ จูบโดยไท่หยาง โดนไท่หยางกัด อย่าเพิ่งไป ฉันได้กำจัดอุปสรรคของโลกนี้แล้ว ฉันกลัวว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ฉันคงจัดการกับมันคนเดียวไม่ไหวหรอกนะ เพราะงั้นนายอยู่ต่อเถอะนะ พระเอกมาแล้ว ฝ่าบาท ตื่นแล้วหรือ อืม ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันเถอะ ได้ยินสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่า นี่ใช่คำพูดของมนุษย์แน่เหรอ ฝ่าบาท ฝ่าบาท ข้าทำอะไรไม่ดีต่อท่านก่อนที่ข้าจะสูญเสียความทรงจำไปหรือเปล่า ข้าคิดมาหลายวันแล้วว่าข้าต้องทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ท่านไม่มีความสุขแน่เลย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนายถึงทรมานฉันบนเตียงตลอด แต่ข้าลืมไปหมดแล้ว ถ้าเกิดขึ้นมาก่อนจริงๆ ข้าขอโทษนะ อย่าได้เก็บไปใส่ใจเลย อืม ดังนั้นคืนนี้ท่านไม่ทำได้หรือไม่ พักสักคืนเถอะนะ ได้ไหม ได้ งั้นเอาตามนี้เถอะ สุดท้ายคุณก็กลัวพระเอกอยู่ดี หรอ เป็นสำนวนนะคะ แอมไม่รู้ ฝ่าบาทชุดแต่งงานมีการเปลี่ยนแปลงนะเจ้าคะ และมันเหมาะกับท่านมาก ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาไม่มีการต่อต้านจากเหล่าขุนนางบ้างเลยหรือ มีเจ้าค่ะ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากฝ่าบาททรงประหารชีวิตขุนนางคนนั้น และเนรเทศครอบครัวออกไปก็ไม่มีใครต่อต้านอีกเลยเจ้าค่ะ ขุนนางในสายหลักชัยไม่ได้ก้าวร้าว และขุนนางในสายโรแมนติกก็ขี้ขลาด หลังจากการแต่งงานแล้วยังเหลือเวลาอีกเก้าปีกับเจ็ดเดือน ผ่านมาห้าเดือนแล้ว ถ้าทนได้มากกว่านี้ก็จะได้ออกไป แอม เจียหยาง เจ้าจะไปศาลด้วยกันหรือไม่ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ข้ารู้สึกว่ามือขวาของข้ามีกำลังเพิ่มขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ดังนั้นข้าจึงอยากจะลองเขียนดูว่ายังได้รับผลกระทบอยู่หรือเปล่า อย่าดูนะ ไปกันเถอะ สิ่งนี้มาทำให้ข้ารู้สึกคุ้นเคยที่น่าขยะแขยงอย่างอธิบายไม่ถูกเลย เอาละเผามันซะ ไม่ได้นะ เจียหยางข้าบอกแล้วใช่หรือไม่ว่าอย่าโกหกข้าอีก อึก ข้าจะบอกเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ข้าไม่สนใจว่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ หากเจ้ากล้าที่จะออกจากวังแห่งนี้แม้แต่ก้าวเดียวในชีวิตนี้แล้วก็ ข้าจะหักขาของเจ้าซะ ไม่ต้องกังวลไป ข้าจะไม่มีวันออกไปข้างนอกเด็ดขาด ตราบใดที่ข้าได้อยู่กับท่าน ข้าก็มีความสุขแล้ว ใช่หรือ แน่นอนแม้ข้าจะจำอดีตของเราไม่ได้ แต่ตั้งแต่วินาทีที่ข้าลืมตาขึ้นมา ข้าก็ตกหลุมรักท่านแล้ว สิ่งนี้คงจะเป็นสิ่งที่เรียกว่ารักแรกพบหรือเปล่า เอาละพูดต่อไป ปรากฏว่าไท่หยานที่ดูเย็นชาและมืดมนจริงๆแล้วชอบฟังเรื่องราวความรักงั้นเหรอ งั้นฉันจะเริ่มแล้วนะ ข้ารอและคิดมาทั้งชีวิต แต่ข้าก็ยังรู้สึกว่ารอท่านไม่ได้ ไม่เช่นนั้นข้าจะไม่มีอะไรแสดงให้ท่านดู สิ่งที่น่ารักที่สุดคือเราเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อข้าไปเที่ยวคนที่ใช่สำหรับข้าคือท่าน ท้องฟ้ามีข้อจำกัด หูจะหนวก โชคดีที่ฉันค้นคว้าคำรักจากแนวโรแมนติกได้มากพอ และในที่สุดก็เจอวิธีที่จะเข้ากับไท่หยานได้ ในวันต่อมาเราแต่งงานกันอย่างราบรื่น และภายใต้การยืนกรานของไท่หยาน ฉันเลยได้รับตำแหน่งของราชินีมาได้ กราบไหว้ฟ้าดิน เนื่องจากระบบออฟไลน์เร็วเกินไปในครั้งนี้ เวลาที่เหลือก็นานกว่าเดิม มันเปลี่ยนแปลงได้ง่ายเมื่อเวลาผ่านไป ดังนั้น ฉันมักจะระมัดระวังไปอย่างมาก ในชั่วพริบตาสี่ปีก็ผ่านไป ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับไท่หยาน แม้ว่าการร่วมรักจะดำเนินไปตามปกติทุกคืน แต่ฉันก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอย่างอธิบายไม่ถูกตลอดเลย อึก หลังจากที่ฉันหยุดบันทึกไปหลายปีหลายเดือน ฉันก็เริ่มสับสนมากขึ้นเรื่อยๆ นี่ก็ผ่านมาเกือบห้าปีแล้ว ครึ่งทางแล้วสินะ ฝ่าบาทท่านแต่งตัวแล้วหรือไม่เจ้าคะ งานเลี้ยงอาหารค่ำกำลังจะเริ่มแล้วเจ้าค่ะ เราขุนนางและครอบครัวของพวกเขากับทูตของอาณาจักรโยกก็นั่งที่โต๊ะเรียบร้อยแล้ว หากท่านยังไม่ไปอีก ท่านจะไปสายเอานะเจ้าคะ เดี๋ยวจะรีบไป ฉันไม่คาดหวังว่างานเลี้ยงอาหารค่ำนี้จะจบลงอย่างกระทันหัน ขอให้ฝ่าบาทเจริญยิ่งยืนนานขอรับ ฝ่าบาทนี่เป็นการถวายของเราขอรับ รายการนี้หายากมากเลยนะ มันคือแก่นแท้ของสวรรค์และโลก องค์หญิงข้าได้ยินมาว่าจักรพรรดิแห่งราชวงศ์เฉียนมีราชินีชายเพียงคนเดียวเท่านั้น หากท่านสามารถเข้าไปในพระราชวังและให้กำเนิดบุตรชายให้เขาได้ มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่ออาณาจักรหยกนะขอรับ เนื่องจากจักรพรรดิแห่งราชวงศ์เฉียงแต่งงานกับราชินีชาย นั่นหมายความว่าเขาไม่ชอบสตรี ในกรณีนี้เหตุใดข้าจึงต้องเข้าไปในพระราชวังล่ะ องค์หญิงจักรพรรดิของประเทศหนึ่งจะไม่มีทายาทได้อย่างไรกันขอรับ รอท่านพี่หวงกลับมาก่อนเถอะ หมายถึงคนนี้นะคะ ฝ่าบาทนี่เป็นม้วนหนังสืออันล้ำค่าในประเทศของเรา และท่านจักรพรรดิได้ตกลงที่จะบริจาคมันให้กับราชวงศ์เฉียนขอรับ ข้าหวังเพียงว่าจะลดหย่อนและละเว้นภาษีประจำปีตามที่ทรงสัญญาไว้กับจักรพรรดิของเรานะขอรับ ม้วนหนังสือที่พระราชทานแก่ฝ่าบาทก่อนหน้านี้เป็นส่วนหนึ่งของห้องสมุดขององค์จักรพรรดิและทั้งหมดนี่ล้วนเป็นของพระองค์แล้วขอรับ ตราบใดที่ฝ่าบาทสามารถลดภาษีประจำปีได้ ทุกคนในอาณาจักรหยกจะรู้สึกขอบคุณท่านมากขอรับ โห ฝ่าบาท จากนี้ไปครึ่งหนึ่งของภาษีประจำปีจากอาณาจักรหยกจะลดลง